สำหรับลูกค้าท่านไหนที่สนใจติดตั้งโซลาร์เซลล์กับเรา เรามีขนาดให้เลือกตามความเหมาะสมของบ้านลูกค้า โดยรายละเอียดจะบ่งบอกราคาค่าไฟที่สามารถลดได้ต่อเดือน คิดจะติดตั้งโซลาร์เซลล์คิดถึง Comsys Solar ขอบคุณครับ